อาจารย์จะทำการเปิดนะครับ โปรแกรมเปรียบเทียบให้ 2 โปรแกรมก่อนคือโปรแกรมที่เป็น Tableau Desktop นะครับ กับตัว Tableau Public อ่ะ อันนี้อาจารย์เปิดนะครับของตัวโปรแกรมที่เป็น Tableau Desktop นะครับ สิ่งที่ต่างกันคืออะไร เราสังเกตเห็นว่าอันนี้ของ Tableau Desktop เนาะ ก็จะมีหมวดทางด้านของ Search for Data เนาะสำหรับ Tableau Server To a file อันนี้สำหรับไฟล์ที่เก็บอยู่ในเครื่อง จะมีทั้งใช้ได้ทั้งแบบ Microsoft Excel Text File JSON File PDF File Spatial File Statistical File แล้วก็อื่นๆ แล้วแต่ไฟล์ที่มีตามตระกูลอย่างเงี้ย ตระกูลที่เป็นของ Tableau เองที่เราเซฟเป็นเวิร์กช็อปมาในแต่ละอันอ่ะ เป็น workbook ก็ใช้ได้ นะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมนะครับของที่เป็นตัว Tableau Desktop นะครับ ก็คือนี่เลยครับเพียบเลย อันนี้ลิงก์กับเซิร์ฟเวอร์จริงๆเขาคือ to a server Microsoft SQL Server MySQL Oracle Amazon Redshift แล้วก็กดตรง more ตรงนี้ครับพับ เพียบเลย อันนี้คือของจริงที่องค์กรหรือบริษัทใช้กันเยอะมาก ก็คือแบรนด์ที่ต้องเป็น Tableau Desktop ซึ่งถ้าเราใช้เวอร์ชันที่เป็นตัวฟรี Tableau Public เนี่ยจะไม่มีการต่อท่อตรงไปหาเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นโลกออนไลน์ต่างๆ ในองค์กรบริษัท องค์กรบริษัทชั้นนำส่วนใหญ่ก็ใช้ตัวโปรแกรม Tableau เนี่ยแล้วต่อเข้ากับ Database Server ของบริษัท เพื่อจะ feed ค่าข้อมูลลูกค้าทั้งหมดเลยเนาะขึ้นมาแสดงผลเป็นชาร์ตนะเป็น dashboard สร้างเป็น Storytelling เพื่อใช้ในการ ตัดสินใจให้กับ CEO หรือว่าผู้นำองค์กรเพื่อจะคิดกลยุทธ์ต่างๆ หรือว่านำเสนอลูกค้านะครับ ซึ่งเนี่ยนี้ในนี้มีหมดประมาณ 60 กว่าเนี่ย 60 เยอะนะ เราดูแบรนด์ดังๆ ระดับ Cloud Server ทั้งนั้นเลย เป็น Database Server เนี่ยของ Alibaba Amazon นะครับ Anaplan Apache Azure เพียบเลยเนาะที่เรามีนะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าแบบเราใช้งานแบบง่ายๆก็ Google Analytics นะ Google Analytics Google Drive Google Sheets ลิงก์กัน ถ้าเราเป็นระดับแบบปกติกันนะ ยังไม่ระดับองค์กรใหญ่ก็ใช้นี้ แต่ถ้าเฮ้ย ไปในระดับที่เป็น Database โอเค Microsoft SQL Server ถ้าเรามี MongoDB BI Connector MySQL อื่นๆ หรือเป็น OneDrive ก็ตระกูลเดียวกับตัว Google Drive แต่เป็นของ Microsoft เนาะ OneDrive นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์นี้ Progress SQL นะ อื่นๆ ที่ลิงก์กับ Database ของบริษัทจริงๆ นะครับ แต่ถ้าเป็นระดับ ที่เป็น Big Data ก็พวกนี้ครับ เป็น Cloud Server พวก Amazon EMP Hadoop Hive เราจะดูคำเหล่านี้ไว้เนาะ มีหลายอัน Cloudera Hadoop เนี่ยระดับ Big Data ที่เป็นองค์กรใหญ่ๆใช้กัน ดังนั้น ถ้าเรามี skill ของการใช้งานตัวโปรแกรม Tableau เนี่ย จะเพิ่มเงินเดือนได้เยอะ ถ้าเราอยู่ในสายของ Data Analyst ในวงการเมื่อเราจบไปเนาะแล้วมี skill นะครับ โอเค นี่ของตัวที่เป็น Tableau Desktop นะครับ อาจารย์จะเปิดอีกอันหนึ่งที่เป็นตัว Tableau Public จะต่างกับตัว Tableau Desktop อย่างไร ถ้าเป็น Tableau Public จะขึ้นอย่างนี้นะครับ Tableau Public Default ตรงนี้มีเหมือนกันนะครับ ก็คือพวก Microsoft Excel Text File JSON File PDF File Spatial File Statistical File To Server มี OData นะครับ แล้วก็มีพวก Google Drive Google Sheet OData Web Data Connector จะมีแค่นี้ แต่ว่าจะไม่มีแบรนด์ต่างๆ ที่ต่อเล่นกับเซิร์ฟเวอร์จริงๆนะครับ แต่เป็นแค่ระดับไฟล์นะครับ ถ้าเล่นในออนไลน์ของตัวที่เป็นของ Public เนาะ จะต่างกันแค่ตรงนี้ครับ โอเค